ทุกคน ผมจะเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง เดี๋ยวผมจะเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง พี่น้องตามเพจปลอมนะครับบางคนติดตามเพจปลอมถ้าเกิดเพื่อความชัวร์นะ เลขที่บัญชีนะครับผมเปลี่ยนเลขที่บัญชีชั่วคราวเป็นชื่อบัญชีธีรพลเรืองแสนนะครับอันผู้ใด ผู้ใดอยากอัน นะครับว่าเพจจริงเพจปลอมให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับเราจะเจอลายจริงชื่อว่ามนนาคานะครับชื่อว่ามนนาคา ไม่ทุกครั้งที่มีการโพสต์ไม่มีการแปะลิงก์นะครับ ได้ลอตเตอรี่มาแล้วทุกคน เบิร์ดคาลอตเตอรี่มือนี้ หกพันแปดร้อย ครับ อาจารย์กินเนื้อสัตว์ใหญ่ไม่ได้กินครับผมผมจะไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่แล้วก็ไม่ได้ทานแอลกอฮอล์ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ พี่ฉีดใส่ฉีดใส่ลอตเตอรี่ได้นะทุกคนงวดที่แล้วผมฉีดใส่ลอตเตอรี่แปดสอง ได้สิบห้าใบ งวดที่แล้วผมฉีดใส่ลอตเตอรี่ แปดสองได้สิบห้าใบโอ้โหอ่ะตัวเลขที่ผมคือผมให้ไปแล้วนะมีเลขอะไรบ้างขออนุญาตทวนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับทุกคนเพราะว่าผมจะไปฉีดวัคซีนนะครับผมอาจจะไปฉีดวัคซีนผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์สดให้หวยนะครับมันบ่มีแห้งย่านย่านมันบ่มีแห้งถ้าเกิดว่ามันปกติดีผมก็จะไลฟ์สดแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นเมื่อยๆสิผมก็บ่ได้ไลฟ์สดนะครับผมก็สิบ่ได้ไลฟ์สด ซึ่งผมก็จะ มารวมให้แล้วกันว่า ได้เลขอะไรไปแล้วนะครับ ตัวแรกก็คือ มันที่จังไดเนาะ บ่แม่น ให้ไปเลยก็คือ หนึ่งหา โอ้เดี๋ยวนะ เห็นจังไดล่ะให้มันตัวใหญ่ๆนี่สีเขียวนะครับขออนุญาตใช้สีเขียว ตัวแรกนะครับที่ผม มันขึ้นบ่มันขึ้นหนึ่งห้าไหมครับ ที่ผมให้ไปก็คือเลขหนึ่งห้านะครับผมให้ไปแล้วหลายคนคงได้ลอตเตอรี่แล้วเพราะว่าผมให้ไปตั้งแต่วันที่ ที่สองหรือวันที่หนึ่งผมให้ไปตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับจำไม่ได้ พฤศจิกา ผมจุดวันจุดวันที่สี่ได้ห้าเจ็ดแปดหวยออกห้าเจ็ดครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาผมจุดวันที่สิบเก้านะครับ ได้สองแปดเจ็ดหวยออกแปดสองครับพี่น้อง เราก็มารอลุ้นกันงวดสิบหกนะครับผมจุดแล้วแต่ว่าขออนุญาตให้กับสมาชิกในกลุ่มของคนที่อุดหนุนน้ำหอมเป็นผู้อุปการะคุณผมก่อน นะครับหอหีบเลขหนึ่งไม่ต้องเว้นวรรคนะครับพิมพ์ต่อกันเลย เดี๋ยววันที่สิบผมจะเอามาโพสต์ลง Facebook นะครับทุกคนลอตเตอรี่หรือยังทุกคน ตัวแรกคือหนึ่งห้า หนึ่งห้าให้ไป ก็คือเลขผมนะครับเลขผมเนี่ยวันที่สิบห้าเดี๋ยวผมจะสรุปให้จะมีภาคเหนือสี่ตัวแล้วก็ภาคใต้สี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือหนึ่งหาครับ แต่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคเหนือมันอยู่ข้างบนนะครับภาคใต้อยู่ข้างล่างโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง นะครับทุกคนเพราะว่า ไลฟ์สดมันสิปิดกันผมก็เลยต้องต้องใช้คำว่าภาคแทน ได้ไปที่อยากได้ธูปเฉพาะกิจก่อนนะครับก็เข้าไปในกลุ่มนะครับในกลุ่มจะอยู่ในโน้ตใครที่เข้าไปแล้วแล้วงงมันจะอยู่ในโน้ตผมโน้ตไว้อยู่ นะครับธูปตัวที่สองเลย ที่หายไป คือมันจะใช้ยากนิดนึง ก็คือหนึ่งสามครับทุกคน ตัวที่สองก็คือหนึ่งสาม เพิ่งได้มาสิบสองใบ ใบหนึ่งสาม หนึ่งห้าการก็ตามอยู่ของงวดนี้ตัวไหนครับตัวไหนตัวไหนที่ตามผมว่างวดนี้ ผมว่ามันจะออกงวดหน้าทะเบียนรถนะงวดนี้มันน่าจะยังผมว่านะ ที่ผมกำลังสิบอกนี่ผมมักแห้งมักหลายมากมักพี่น้อง สามศูนย์งวด ปีที่แล้วมันออกศูนย์สามนะ อันนี้มักบคักบันไดครับ อันมักคักอันต่อไป อันต่อไปมักแห้งแห้ง ไปเจอลอตเตอรี่ที่ไหนก็จะซื้อ ที่มักนะครับมักแห้งแบบว่าชอบคือไม่รู้จะอธิบายความชอบยังไงนะทุกคน ความชอบนี้คือ ผมฝากส่งเข้ากลุ่มด้วยนะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วฝากแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้ในกลุ่มด้วยเขียนไหมหรือว่าเขียนใส่หนาก็ได้ เขียนหัวใจสีชมพูเลย เอาสีชมพูก็เป็นสีนี้แล้วที่นี่ ชมพูไหม ดึกแล้วใกล้หลับแล้วอาจารย์อย่าเฝ้ารับอย่าเฝ้ารับ คอยหาสีชมพูก่อนพี่น้องเขียน ตัวนี้คือสีเขียว อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลานแม่อยากหัวว่าสั้นอย่าเว้าหลายแม่อยากหัวไม่ว่าดิ โอ้ยเฮ็ดจังได๋เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นบัดยามสิซื้อเลขเป็นเบิด อันใดบ่เคยเป็นก็เป็นว่าแม่นซื้อเลขมันมีสมัยนี้มันมีอันทั้งหน้าทั้งหลังมันกลับหันกลับนี่เป็นเบิดเลยบ่จ๋าสอนกดแชร์ซื่อๆเฮ้ยซุมเจ้าเนี่ย ตัวนี้ครับ อ้าว ทำไมมันไม่ขึ้นสีเขียวอ่ะ ถ่ายอยู่จ้าอาจารย์ เอ้า ทำไมมันไม่ขึ้นสีเขียว เอาขึ้นแล้ว เอาไหมเอาสีชมพูก่อน โอเค เมื่อกี้นี่เขียนผิด
กินไก่ต่อ
เว้าพอได้หัวพอได้หัวพอได้หยังให้เพิ่นอัน ให้เพิ่นอัน ให้เพิ่นบ่อยากนอนมันเดึกแล้ว ในดวงใจพี่น้อง ในดวงใจ ในดองในดองว่าซั่นในดวงใจ จอบเอา ไงอาจารย์บ่ได้ บ่ได้จอบบ่ได้จอบบ่ได้บ่พันจอบให้แซ่ไปนำ อันนี้ว่าจอบเอา อาจารย์งวดนี้ได้ไปงวดนั้นได้ไปความฝันอาจารย์เว้าหรือยังอาจารย์เว้ายังมาบ่ทันความฝันนั่นนะบัดเว้าพื้นหยังเว้าพื้นหนึ่งพี่น้องสิเว้าพื้นให้ฟัง เว้าพื้นความฝัน หรือว่าฝันว่าโจรขึ้นบ้านอะไรแบบเนี้ย เคยบ่พี่น้อง อาจารย์เลขอะไรคะ มันสิออกบ่บ้านเลขที่ผม มันคือเป็นปีคักแท้แต่ว่าผมก็ซื้อมาอยู่เด้ อยู่ไสล่ะ บ้านเลขที่ผมก็ซื้อมาอยู่นะ มันสิออกบ่ล่ะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ บ้านเลขที่ มันสิหาซื้อยากอยู่เด้พี่น้องบ้านเลขที่ผมนะ มันตรงกับปี มันตรงกับปีครับ สั่งน้ำหอมโอนค่าน้ำหอมเรียบร้อยแล้วอย่าลืมแจ้งวันเกิดนะครับว่าเกิดวันอะไรแล้วก็อย่าลืมแจ้ง คิว อาร์ Code ด้วย คือถ้าแจ้งแค่ ไอ ดี ไลน์ เนี่ย ไลน์มันจำกัดการค้นหาแค่ สิบคนยี่สิบคนแล้วมันก็จะ โจรกับเจ็ด เจ็ดมาบนขึ้นบ้านบ้านเลขที่ผม หก เอา เขียนไว้ดีกว่า เขียนดีกว่า บ้านเลขที่ก็ต้องเฮ็ดเป็นบ้านเนาะเฮ็ดเป็นรูปบ้าน พี่น้อง คนเขาบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดเบิ่งแต่รูปเขายังสิฮู้ ว่ามันคือบ้านเลขที่ นี่ อันนี้คือบ้านเลขที่ทุกคน น้ำหอมไม่มีปลายทางนะครับทุกคนมีแต่แบบโอนเงินสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าจัดส่งส่วนโตเจ้าของ ฝันว่า ได้วิ่งว่าวได้แลนเล่นว่าว โอนแล้วค่ะแอดมินช่วยดึงเข้ากลุ่มด้วยเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็น ดึงเข้ากลุ่มช่วยหน่อยนะ ตอบตอบเสร็จแล้วก็ดึง ไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้ไม่ต้องไปหรอกย่าน
ไป
หรอ
ไปฟังเขาคุยกันเขาพูดก่อน
หรอ คนนี้บอกน้องว่าไปโรงเรียนบอบ่ต้องไปผู้ใดเบิ่ง คนเป็นพี่นั่นพี่น้องบอกว่าน้องบ่ต้องไปโรงเรียนดอกว่าซั่น
ไม่ไปไหนพี่โอ ไปไหมวันนี้นะพี่โอ เลือกไปพรุ่งนี้
ไปตอนเช้า
เช้ามากเลยวะ
บ้านเลขที่พี่น้อง แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดผมยังตามเลขกายปู่อยู่นะ ผมยังตามเลขกายปู่อยู่นะ หกแปดสองน่ะนะ ผมก็ยังตามอยู่ คิดว่ามันต้องออกตรงๆให้ผมเนี่ย มันสิออกปะล่ะ แต่ว่าผมซื้อทิ้งไว้ ซื้อทิ้งไว้ไม่กี่ใบเอง
อ๋อเออเออ
ใส่ปะ ซื้อทิ้งไว้ สามใบหรือห้าใบ หกแปดสองห้าใบ เนี่ย หก สองแปดหกหกแปดสองห้าใบ สงสารน้องแน่ว่าสั่น ผมญาติน้องติดโควิดเพราะว่าโรงเรียนน้องนะ ติดโควิดมีคนติดโควิดผมก็เลยย่าน นะครับผมก็เลยย่าน